แก้ไอมีเสมหะได้ด้วยสิ่งนี้ สิ่งที่ต้องเตรียมคือน้ำผึ้ง สอง หอมแดงลูกเล็ก หกถึงเจ็ดลูก แปดลูกก็ได้ค่ะ เริ่มด้วยปอกเปลือกหอมแดงออก ปอกเสร็จแล้วให้เอาไปล้างน้ำให้สะอาด นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้ได้แบบนี้ ด้วยน้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน ปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้หกชั่วโมง เมื่อครบหกชั่วโมงแล้วมันจะได้แบบนี้นะคะ น้ำจากหัวหอมผสมกับน้ำผึ้งออกมาแล้วมันก็จะเป็นน้ำแบบนี้ประมาณนี้นะคะ มันจะไม่หนืด แล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ ตักหัวหอมออก แล้วก็ใช้ตัวที่เป็นน้ำผึ้งผสมกับน้ำหัวหอมที่เป็นน้ำออกมาค่ะ เอาไปจิบระหว่างวันนะคะ หรือว่าจะจะดื่มทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ ให้ทำวันต่อวันเท่านั้นนะคะ ห้ามเก็บไว้เนาะ เดี๋ยวลองไปจิบดูนะคะ